แล้วนี่ห้องใหม่ของเราเหรอ ใช่เตียงฉันพังเลย อ้าวแย่สุดๆเลย แล้วก็มีสปริงออกมาจากเตียงของฉันด้วย อะไรเนี่ย จริงอะมีแมลงสาบเต็มไปหมดเลย อือฉันไม่แตะเตียงนี้แน่นอน ทำไมเราโชคร้ายจังเลย โอ้ โอ้แต่ว่าฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ แท็บเล็ตของฉันอยู่ไหนนะ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ นี่แหละอันนี้เลย ห้องสุดน่ารัก ฉันดีใจจังเลยเวนส์เดย์ว่าไงวะเออออกไปนะ มันสีชมพูเกินไป ตอนนี้ฉันให้เธอดูเตียงของฉัน ฉันจะเอาเตียงแบบนี้แหละ เออ ฉันไม่เข้าใจเลย แต่ฉันสั่งเตียงของฉันละกัน โอ้ดูสิเวนส์เดย์มันมาแล้ว ดูนะ ฮะไงสวัสดี เข้ามาเลยค่ะ มาแล้ว ตรงนี้เลย อืม ใช่แล้ว ว้าว ดูสิ สวยจังเลยที่ฉันชอบทั้งนั้นเลย นี่ไม่ต้องอิจฉานะ ค่อยๆวาง เยี่ยม ดูสปริงนี่สิ เอามันไว้ตรงนี้แหละ แบบนี้เลย เออ ไว้ตรงนี้ล่ะ นายเป็นไงบ้าง เยี่ยมมาก โอ้ใช่ ดูสิว่าเราทำได้ดีมาก มิส มาดูงานของเราสิ สวยงามมากเลย โอ้ฉันมีความสุขจังเลย ขอบคุณนะ โอ้ใช่ ห้องแสนวิเศษของฉัน โอ้สวยจังเลย ยูนิคอร์นที่น่ารัก ทุกอย่างที่นี่มันดูฟุ้งฟิ้งน่ารักไปหมดเลย ฉันชอบมากเลย เอาล่ะ ฉันต้องการให้เธอช่วยติง ไปช้อปปิ้งกัน ตรงนั้นแหละระวังด้วยนะ อ๋อแล้วก็อย่าไปนานมากนะ โอ้ ใช่แล้ว นี่แหละ กล่องที่ฉันต้องการ ได้เวลาลงมือทำงานแล้ว อ๋อเธอทำอะไรนะ เอาสว่านมาให้ฉัน ได้เวลาขันสกรูให้แน่นแล้ว นี่แหละวิธีทำที่ถูกต้อง โอ้ เรียบร้อย จากนั้นก็วางเตียง โอ้ใช่ แม็กกระดาษไง ถึงเวลาติดม่านแล้ว มันลงมือกันเลย ทั้งมืด ทั้งสยองเหมือนฉัน
I got it.
โอ้ฉันว่าถึงเวลานอนแล้วล่ะ อะไรเนี่ย เธอสร้างมันขึ้นมาอีกแล้วเหรอ มาดูกันดีกว่าว่าของใครเจ๋งกว่ากัน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการฝึกเชลโลของฉัน หวังว่าคงไม่รบกวนใครนะ ใช่ไหม อะไรนะ นี่มันเสียงอะไรกัน อ๋อให้ตายเถอะ ตอนนี้จะเล่นเพลงของจริงให้ดู นี่คือลำโพงของฉัน ถึงเวลาแสดงเล็กน้อยแล้วล่ะ หนึ่ง สอง สาม ไปกันเลย ฉันชื่ออีนิดฉันชอบร้องเพลง ฉันชอบเพลงดังๆ ฉันเหงื่อออกเสมอเลย เธอทำตัวเองนะ อะไรนะหนึ่งสองไม่ทำงานเหรอ แปลกจังเลย เธอต้องการคอนเสิร์ตใช่ไหมงั้นดูการเต้นของฉัน เธอชอบมันไหมล่ะอินนี่ดูเหมือนว่าเธอไม่ชอบเครื่องทำควันของฉันนะอ่ะนี่มันแย่มากเลย อ๋อ เธอหายไปไหนแล้ว งั้นก็เธอไม่มีไฟเธอก็ไม่มีเพลง
What?
อืมเต็ง ไปปิดไฟซะ นี่เธอกำลังทำไรนะทำให้มันเป็นเหมือนเดิมนะพอได้แล้ว ฉันว่าถึงเวลาที่ฉันต้องไปจัดการอีนิดแล้วล่ะปล่อยทิ้งนะเธอกำลังทำอะไรนะ ไม่นะเต็ง เธอเปียกไปหมดเลยเป็นเพราะเธอ โอ้ให้ตาย ทิ้งไปเลย เอ๊ะเธอมีอะไรนะ ใครคือปุกปุยแสนดีของฉัน ช่างเป็นเด็กที่น่ารักจังเลย โอ้อร่อยไหมล่ะ โอ้สัตว์เลี้ยงแบบนั้นเหรอฉันก็มีเหมือนกันเต็งเอาลูกรักของฉันมาสิ และนี่คือขนปุกปุยที่น่ารักของฉันขึ้นมาบนมือของฉันสิ น่ารักจริงๆ คนสวยของฉัน สวยที่สุดในโลกเลย อะไรน่ะ นั่นมันแมงมุมเหรอ ใช่แมงมุมเธอมีปัญหาเหรอมันคือลูกรักของฉันไม่นะกระต่ายน้อยอย่าดูมันน่ากลัวเกินไป มีบางอย่างขาดหายไป ดูเหมือนว่าจะเป็นลูกบอลดิสโก้สุดโปรดของฉัน ฉันจะแขวนไว้ตรงนี้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเปิดเพลงให้ดังๆ ใช่แล้วฉันมีดิสโก้จริงๆอยู่ในห้องด้วยฉันต้องโทรหาเพื่อนๆของฉันแล้วล่ะ สวัสดีสาวๆเธอเห็นนี่ไหมฉันหวังว่าเธอจะมานะ
Ciao.
อ๋อดูเหมือนว่าเขาจะมาแล้วล่ะรีบไปเปิดประตูดีกว่า ไง ฉันดีใจที่เจอพวกเธอนะรีบเข้าไปข้างในกันเถอะฉันมีดิสโก้ที่นั่นด้วย ยินดีต้อนรับนะนี่คือมุมของฉัน เข้าไปเลย เธอชอบเตียงของฉันไหมล่ะมีความสุขจังเลย โอ้สาวๆเธอจัดปาร์ตี้งั้นเหรอโอเค เอาล่ะสาวๆเรามาเซลฟี่กันเถอะแบบนี้แหละ อะไรนะ ไม่รู้สิหรืออาจจะเป็นเวนส์เดย์ก็ได้
Oh, man!
แต่ก็อย่าทำเสียงดังนะตอนนี้เราจะได้ดู มาดูกัน เซอร์เรจินัลวิลแฮมตอนนี้เรามีแขกล่ะ ยินดีต้อนรับสาวๆของเราสักหน่อยสิอ้าย อีกครั้งที่ติงกำลังเล่น fingerboard ที่สุดโปรดของเขาอย่างเมามัน ส่วนฉันกำลังเขียนนิยายอยู่ งั้นก็ฉันยุ่งมากๆเลยล่ะ แล้วเธอต้องการอะไรล่ะ เธออยากได้อะไร
Hey!
ติง เธอต้องการจะเล่นเหรอ โอ้ไม่ล่ะ ฉันมีสิ่งที่ดีกว่าที่ต้องทำ อย่ารบกวนนะ ออกไปสิ ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ไปเล่นของเล่นของเธอไป แต่บอกได้เลย ดูเหมือนว่าติงจะเจอเพื่อนเล่นใหม่แล้วล่ะ เอ๊ะเอ๊ะอะไรกันเนี่ย ติง แกทำอะไรบนหัวของฉันอ้าออกไปนะ ช่วยด้วย นี่จะเงียบๆกันไม่ได้เลยใช่ไหม งั้นก็ติง หมดเวลาสนุกแล้วล่ะ ใจเย็นอินิดฉันจะเอามันออกมาเดี๋ยวนี้ ไปสำนึกพฤติกรรมของเธอในหลังลูกกรงซะ โอ้ขอบคุณนะเวนสเดย์เธอนี่ดีที่สุดเลย เธอจะไปไหน ฉันยังกอดเธออยู่เลย
I love you.
ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ไหม งั้น subscribe ช่อง parara Challenge เธอจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่สนุกและตลกแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่นะ
What a fuck! Oh, man! All right!
Okay.
Cool! Woo! Yeah!
Oh no!
Awesome!